สวัสดีครับ พบกับพี่น้องครับ พบกับช่องมีสุอย่างแชนแนลนะครับพี่น้อง มื้อนี้สิเฮ็ดเมนูใหม่ๆแปลกๆพี่น้อง มื้อนี้ลาบด้วงครับพี่น้อง พบมาเบิ่งกันครับ มาเบิ่งกันบัดนี้ ครับพี่น้องครับ นี่แหละครับ เมนูเด็ดครับ สิลาบด้วงครับพี่น้อง มื้อนี้สิลองเฮ็ดเบิ่งครับ ลาบด้วง ได้คือกันแล้วครับพี่น้อง ครับ คั่วแห้งเลยครับพี่น้อง สามสี่น้ำหมดแล้วครับ คั่วแห้ง เฮาก็เติมน้ำลงไปพี่น้อง หลังจากคั่วแห้งครับพี่น้องครับ คั่วแห้งแล้วเฮาสิใบมะกรูดที่หั่นไว้นะครับ ลองเบิ่งพี่น้อง ใบมะกรูดหั่นไว้แล้วครับ มาใส่เลยครับ คั่วใส่กันกับใบมะกรูดครับ ครับ หลังจากคั่วแห้งครับ ใส่ใบมะกรูดเรียบร้อย ผักที่เตรียมไว้ก็มีแค่สองอย่างครับ หอมแขกครับ กับหอมเปรย์ครับ หอมแขกหอมเปรย์เฮานี่ หั่นเป็นมุนๆจักหน่อยก็ได้ครับพี่น้อง เครื่องปรุงก็คือลาบทั่วไปครับ บักนาว ข้าวคั่ว พริกแจ่วครับ คั่วพริกแจ่วใส่แล้วพี่น้อง คนกันเลยครับบัดนี้ครับ น้ำปลา ชูรส บักนาวครับ เรียบร้อยแล้วครับพี่น้อง หน้าตาครับ ลาบด้วงครับ <laughs> เอาครับพี่น้อง ลองชิมเบิ่งก่อน เดี๋ยวผมชิมเบิ่งก่อนเด้อ หอมครับ หอมกลิ่นลาบเฮานี่แหละ หอมหุยๆครับ เข้าท่าครับพี่น้อง เข้าท่า แตกกรุบๆในปาก เข้าท่าครับพี่น้อง
โอ้ ของแท้
ครับ เบิ่ง เบิ่ง แซ่บครับ แซ่บ เข้าท่าอยู่ ทอดก็ทอดอีกแล้วนะพี่น้อง ลองเมนูอื่นเบิ่งนำเนี่ย มันมีอันอื่นเฮ็ดได้อีกบ่ เข้าท่าครับ แซ่บอยู่ ผมซดสามคำเลยนี่ ถือว่าโอเคครับ ลาบด้วงครับ กินได้ครับ แซ่บ ท่าครับ ขอท่า เดี๋ยวผมตักก่อน หามือซิมครับ ซ้อนซดเลย ซ้อนซดเลยหัวหน้า มือนี่ครับ มันก็คือลาบเฮานี่แหละเนาะ ผมซิมแล้วนะ นั่นครับพี่น้องครับ นี่ครับ อย่าว่าได้
ครับนะ
นั่น เห็นบ่
ขอบคุณ ขอบคุณ
นะครับ นี่นะครับ ด้วงกับลาบได้คือกันครับ
ของแท้ตัวนี้
สูตรนี้ครับพี่น้อง
หอม
กินได้ครับพี่น้อง แซ่บครับ คือกันกับลาบเฮาเนี่ย แต่ว่าที่มีมันกรุบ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 มีในปากจักหน่อยครับ เข้าท่าครับพี่น้อง กินได้ครับ ลาบแล้วก็กินได้ครับ แซ่บครับ รสแปลกๆ ยำกรุบกรุบในปาก กินลาบคือเก่าครับพี่น้อง ฝากด้วยนะครับ กดติดตาม กดไลค์ กด Subscribe ด้วยครับพี่น้องครับ เป็นกำลังใจคลิปดีๆต่อไปครับพี่น้องครับ สวัสดีครับ